ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่เราจะเข้ามาเราก็มาด้วยความสมัครใจของตัวเราเองนะอันนี้ก็นำ
ฉันรู้สึก
บอกกับน้องๆทุกคนนะครับ
โชคดีที่ได้เกิดมา
สำหรับการพบกันในวันนี้เนี่ยเป็นข้อตกลงร่วมกัน
สวมเครื่องแบบสม
กลุ่ม
ยาข้าราชกา
สามที่ถนัดในเรื่องของการเรียนรู้และการเข้าร่วม
ร และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะ